เป็นอีกหนึ่งครั้งนะครับที่ รัฐสภาของเราปิดประตูความพยายามที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญ 60 ตอนที่หาเสียงเมื่อปี 62 นะครับแทบจะเป็นฉันทามติของพรรคการเมืองที่เห็นตรงกันว่าจำเป็นที่จะต้องมีการแก้รัฐธรรมนูญ เสียดายนะครับที่ทั้งสวแล้วก็รัฐบาลปิดประตูโอกาสที่จะมีการพูดคุยกัน การที่จะประนีประนอมในการหาฉันทามติ ในการหาทางออกให้กับการเมืองไทย สังคมไทย แล้วก็ประเทศไทย ครับเรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งครั้งนะครับที่ รัฐสภาของเราปิดประตูความพยายามที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญ 60 ที่ ผมก็เชื่อว่าหลายฝ่ายเห็นว่าเป็นปัญหาตลอดเวลาในการใช้มา ทั้งที่ ตอนที่หาเสียงเมื่อปี 62 นะครับแทบจะเป็นฉันทามติของพรรคการเมืองที่ เห็นตรงกันว่าจำเป็นที่จะต้องมีการแก้รัฐธรรมนูญนะครับ สำหรับผมเองก็รู้สึก เสียดาย โอกาสทองที่ จะสามารถเอาความขัดแย้งของประเทศไทยกว่า 20 ปีที่ผ่านมารวมถึงความขัดแย้งที่เกิดขึ้นณปัจจุบันเข้ามาสู่สภา เข้ามาสู่กรรมาธิการ ถ้าสวแล้วก็สสของฝ่ายรัฐบาล มองเห็นโอกาสตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นโอกาสที่สามารถเอาความขัดแย้งแล้วก็สามารถที่จะพัฒนาการเมืองผ่านกรรมาธิการทั้งๆที่ยังจะมีวาระ2วาระ3มีการทำประชามติอีกก็น่าเสียดายโอกาสตรงนี้เป็นอย่างยิ่งนะครับ เสียดายนะครับที่ ทั้งสวแล้วก็รัฐบาล ปิดประตูโอกาสที่จะมีการพูดคุยกัน การที่จะประนีประนอมในการหาฉันทามติ ในการหาทางออกให้กับการเมืองไทย สังคมไทย แล้วก็ประเทศไทยนะครับ อย่างไรก็ตามครับ มี 2-3 เรื่องที่อยากจะสื่อสารไปยังพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งทั้งกว่า พี่น้องกว่าแสนคนที่ได้ร่วมลงชื่อในครั้งนี้ ผมก็คิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวานน่าจะเกือบ 16 ชั่วโมงนะ ก็ไม่ถือว่าศูนย์เปล่าเสียดีเสียทีเดียวนะครับ ถ้า ในวันหนึ่ง เมื่อเรามองมาจากอนาคตไม่ว่ามันจะดีขึ้น หรือว่าแย่ลง ผมคิดว่าเมื่อวานนี้เหมือนเป็นโอกาสทองเป็น ภาษาอังกฤษใช้คำว่าเป็น golden moment เลยนะครับ ภาษาการเมืองต่างประเทศเนี่ยเป็น golden moment ที่ทำให้มีการ มีวาระนะครับมีวาระที่เราจะสามารถที่จะถกแถลง อย่างเป็นทางการ อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนทั้งความคิด ของ ผู้คนที่หลากหลายในสังคมมารวมกันอยู่ในสภาซึ่งเป็นเรื่องที่ น่ายินดีนะครับแล้วก็ไม่ว่าพี่น้องประชาชนส่วนใหญ่ก็อาจจะมีกลุ่มคนที่ เห็นด้วยกับร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ยื่นเข้ามาแล้วก็คงจะมีกลุ่มประชาชนอีกกลุ่มหนึ่ง ที่ไม่เห็นด้วยตั้งแต่แรกตั้งแต่ยังไม่มีการพูดจากันแต่ผมเชื่อว่ายังจะมีคนหมู่มากในสังคมไทย ที่เป็นคนที่อยู่ตรงกลางที่ไม่มีโอกาสได้รับฟัง ถึงปัญหาของการมี วุฒิสภาที่ไม่ได้มีที่มาฐานราก ทางประชาธิปไตย ที่พูดคุยกันเรื่องของที่มาอำนาจแล้วก็การตรวจสอบของศาลรัฐธรรมนูญ การที่ องค์กรอิสระอย่างชัดเจนจากท้องถนนจากประชาชนจากสามัญชนจากคนธรรมดา รวมถึงยุทธศาสตร์20 ชาติ20ยุทธศาสตร์ชาติ20 ปีที่มีคำว่า โรคระบาดอยู่ประมาณ3คำ <laughs> ซึ่งถ้าเกิดเอามาใช้เป็นกฎหมายอย่างนี้เนี่ยผมคิดว่ามันไม่สามารถที่จะตอบโจทย์อนาคตของชาติอนาคตของประเทศนี้จะเป็นอนาคตที่เต็มไปด้วยอดีต ถ้าเราไม่สามารถที่จะเอาสามัญสำนึกกลับเข้าสู่การเมืองไทยได้ผมก็คิดว่า พี่น้องประชาชนที่ได้ฟัง คำชี้แจงได้ฟังคำถ้อยแถลงได้ฟังเหตุผลของ ทั้งสองฝ่ายก็น่าจะพอพิพากษาหรือพอที่จะตัดสินใจได้ว่าอะไรคือสิ่งที่ควรที่จะเป็นอนาคตของประเทศนี้ในการที่จะแก้ปัญหาไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ สุดท้ายนี้ครับพรรคก้าวไกลผมพิธาในฐานะหัวหน้าพรรคพร้อมที่จะนำข้อเสนอ นะครับอยากจะให้ทาง คณะนโยบายของพรรคที่จะเตรียมสู้ศึกเลือกตั้งเอาข้อเสนอของพี่น้องประชาชนฉบับนี้เป็นนโยบายทางการเมืองในการหาเสียงต่อไปและก็หวังว่าจะได้รับ แรงสนับสนุนจากพี่น้องประชาชนที่เชื่อแล้วก็ที่เห็นด้วยกับสิ่งที่ ผู้ยื่นได้ยื่นร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้เข้ามาครับ แล้วเราก็จะผลักดันในการที่จะแก้ไขให้ความฝันความหวังของทุกคนเป็นจริงได้ในที่สุดสักวันหนึ่งครับขอบคุณมากครับ ครับเชิญพี่ๆสื่อมวลชนครับ ขอบคุณมาก ครับ ผมไม่ได้ยินคำถามครับขออีกทีฮะ
กังวลไหมคะว่าสถานการณ์หลังจากนี้จะเป็นยังไง เป็นความไม่พอใจอะไรเกิดขึ้นไหมคะ
ครับก็เป็นอย่างที่บอกครับมันเป็นโอกาสทองที่จะลดความทุเลาความขัดแย้งบนท้องถนนแล้วก็เอาเข้ามาใส่ที่กรรมาธิการมาใส่ไว้ในสภาก็น่าเสียดายที่โอกาสแบบนี้ไม่มีแต่ในอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นผมก็คงบอกไม่ได้นะครับแต่ว่า ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนที่มี ทั้งฝ่ายบริหารหรือว่านิติบัญญัติหรือว่าตุลาการที่ไม่ได้ตอบโจทย์ไม่ได้ตอบสนองกับความเดือดร้อนที่เขาเจอกันอยู่ทุกวันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่ากังวลใจครับ
เป็นห่วงไหมคะว่าการเมืองจะการเมืองจะร้อนแรง
คือการเมืองจะร้อนแรงไม่ร้อนแรงมันก็เป็นปัจจัยนะครับมีหลายปัจจัยทั้งเรื่องเกี่ยวกับปัญหาโควิดปัญหาเศรษฐกิจปัญหาภัยพิบัติน้ำท่วม ผมคิดว่าจะเป็นตัวที่จะส่งผลกระทบให้เป็นปัจจัยในการเลือกตั้งครั้งหน้าแน่นอนนะครับว่ามีใครที่มีความจริงใจในการที่จะแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนแล้วก็ตั้งใจที่จะลดอุณหภูมิการเมืองอย่างสิ่งที่ผมได้พยายามที่จะอภิปรายไปเมื่อวานนะครับว่า มันยังไม่สายเกินไปนะครับถ้า มีผู้แทนราษฎรที่ถูกประชาชนเลือกเข้ามาเนี่ยมีความตั้งใจที่จะใช้รัฐสภาในการที่จะทุเลาแล้วก็ลดอุณหภูมิทางการเมืองลงเพื่อที่จะไม่ให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยแล้วก็ไม่ให้เราทำผิดซ้ำผิดซากเหมือนอย่างในอดีตที่ผ่านมา
คนที่แก้รัฐธรรมนูญ
อันนี้เดี๋ยวต้องกลับไปหารือกันนะครับ ก็อย่างที่บอกครับว่ามันเป็นฉันทามติของทุกพรรคการเมืองในช่วงปี 62 ที่ผ่านมาว่าจำเป็นที่จะต้องแก้อันนี้ก็เป็น 3.0 แล้วใช่ไหมแก้ไขรัฐธรรมนูญ 3.0 รอบที่ 3 อะไรที่มันแตะที่ใจกลางของปัญหาจริงๆก็มักจะไม่ได้ผ่านแต่ก็ที่ผ่านไปก็ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะช่วยตอบคำถามอย่างพี่สุนชนเมื่อกี้ว่าจะลดอุณหภูมิการเมืองแล้วก็ทุเลาปัญหาในบ้านเมืองในยามที่เราต้องการสมาธิในการที่จะต้องสู้กับปัญหาที่มาจากนอกประเทศจากต่างประเทศต่างๆมากมายที่เราจะต้อง สู้ต่อไปไม่ว่าจะเป็นสังคมสูงวัยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Digital Disruption ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ climate change หรือว่าเรื่องเกี่ยวกับ โรคระบาดนะครับก็เป็นสิ่งที่เราต้องมีสมาธิในการทำถ้าการเมืองมันยังไม่นิ่งเนี่ยผมคิดว่าไม่ว่าใครก็ไม่มีสมาธิในการที่จะแก้ไขปัญหาเหล่านี้
ความหวังที่จะแก้รัฐธรรมนูญค่ะที่เป็น
ยังมีลมหายใจครับมีลมหายใจก็ยังต้องมีความหวังอยู่ดีที่จะต้องทำสักวันหนึ่งอย่างที่บอกไปว่าเมื่อวานนี้ผมก็คิดว่าถ้าอีก10ปีไปข้างหน้าแล้วย้อนกลับมาผมว่าเป็นจุดเริ่มต้นนะครับเป็น golden moment เป็นโอกาสทองที่ทำให้มีการถกแถลงการแสดงเหตุผลกันอย่างเป็นทางการอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนผมว่านี่เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้คนส่วนใหญ่คนหมู่มากจะพอที่จะเริ่มคิดแล้วก็เริ่มที่จะตัดสินใจได้ว่าทิศทางของประเทศจะเป็นทางไหน ก็จะต้องมาพูดคุยกันนะครับระหว่างในพรรคก้าวไกลพรรคร่วมฝ่ายค้านว่า หมากการเมืองหรือว่าการเดินหน้าทางการเมืองในการที่จะต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยจะเป็นยังไง แล้วก็เชื่อว่าอย่างที่ได้เรียนไปแล้วว่า หลายส่วนที่เป็นคุณูปการกับการเมืองไทยทำให้สังคมไทยเข้าใกล้กับระบบประชาธิปไตยมากขึ้นเนี่ยก็น่าจะมาบรรจุเป็นนโยบายหาเสียงของพรรคก้าวไกล ถ้าพี่น้องประชาชนเห็นว่าที่ผ่านมาระบบการเมืองไทยมันบิดเบี้ยว อยากจะให้มันกลับมาเข้าร่องเข้ารอยตามสามัญสำนึกของระบบประชาธิปไตยก็ขอแรงสนับสนุนให้พรรคก้าวไกลด้วยครับ โอเคครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณมากครับ